สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า จำนวนสส ต้องไม่เกินฐานะและขนาดของประเทศ ท่านผู้ชมครับ ในจำนวนกว่า100ประเทศต่างๆทั่วโลกนั้น ซึ่งมีสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน มีเพียงไม่กี่ประเทศที่มีจำนวนสสมากกว่าประเทศไทย ในจำนวนนั้นได้แก่สภาพลังประชาชนของคิวบาซึ่งมีสมาชิก 614 คน สภาผู้แทนราษฎรของอินโดนีเซียมีสมาชิก 550 คน รัฐสภาของตุรกี มีสมาชิก 550 คน สภาผู้แทนราษฎรของบราซิล มีสมาชิก 513 คน สภาผู้แทนราษฎรของเอธิโอเปียมีสมาชิก 547 คน สภาผู้แทนราษฎรของฝรั่งเศสมีสมาชิก 517 คน สภาผู้แทนราษฎรของเยอรมนี มีสมาชิก 612 คน สภาผู้แทนราษฎรหรือโลกสภาของอินเดีย มีสมาชิก 545 คน สภาผู้แทนราษฎรของอิตาลีมีสมาชิก 630 คน และสภาผู้แทนราษฎรของเม็กซิโก มีสมาชิก 500 คน สภาสามัญของสหราชอาณาจักรมีสมาชิก 695 คน ส่วนประเทศที่มีสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีสมาชิกจำนวนใกล้เคียง หรือน้อยกว่าประเทศไทยเล็กน้อย ก็ได้แก่รัฐสภาของยูเครน ซึ่งมีสมาชิก 450 คน สภาประชาชนของอียิปต์มีสมาชิก 454 คน สภาผู้แทนราษฎรของญี่ปุ่น มีสมาชิก 480 คน สภาผู้แทนราษฎรของโปแลนด์มีสมาชิก 460 คน สภาผู้แทนราษฎรของรัสเซีย มีสมาชิก 450 คน สภาผู้แทนราษฎรของแอฟริกาใต้มีสมาชิก 400 คน และสภาผู้แทนราษฎรของซูดานมีสมาชิก 435 คน และสำหรับประเทศที่เป็นราชอาณาจักรด้วยกันนั้น นอกจากสภาสามัญของอังกฤษซึ่งมีสมาชิกถึง 659 คนแล้ว นอกนั้นเป็นสภาผู้แทนราษฎรที่มี จำนวนสมาชิกน้อยกว่าประเทศไทยทั้งสิ้น กล่าวคือ สภาผู้แทนราษฎรของเบลเยียม มีสมาชิก 150 คน สภาผู้แทนราษฎรของญี่ปุ่นมีสมาชิก 480 คน สภาผู้แทนราษฎรของโมร็อกโก มีสมาชิก 325 คน สภาผู้แทนราษฎรของสเปน มีสมาชิก 350 คน รัฐสภาของสวีเดน ซึ่งเป็นระบบสภาเดียวมีสมาชิก 349 คน ที่ท่านผู้ชมครับที่น่าประหลาดใจก็คือฟิลิปปินส์ ซึ่งมีประชากรถึง 85 ล้านคน แต่สภาผู้แทนราษฎรของเขามีสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงทั้งหมดจำนวนเพียงแค่ 240 คน ในขณะที่สมาชิกวุฒิสภาซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงทั้งหมดเช่นกัน มีจำนวนเพียงแค่ 24 คน สำหรับประเทศไทยนั้น หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปีพ.ศ. 2475 และเริ่มมีระบบรัฐสภาเป็นต้นมา เรามีสภาผู้แทนราษฎรที่มีสมาชิกมาจากการเลือกตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2480 ซึ่งมีสมาชิกประเภทที่ 1 จำนวน 91 คน ประเภทที่ 2 จำนวน 182 คน รวม 273 คน และจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของไทย ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนประชากรของประเทศ จนกระทั่งในการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 นั้น เรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 393 คน ซึ่งในระหว่างที่กำลังยกร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 อยู่นั้น คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในขณะนั้น ได้เปลี่ยนระบบการเลือกตั้งเป็นแบบผสมระหว่างแบบแบ่งเขตเขตละคน กับแบบบัญชีรายชื่อพรรค หรือที่เรียกว่าปาร์ตี้ลิสต์ ซึ่งเบื้องต้นได้กำหนดตัวเลขสสไว้ตายตัว คือ 400 คน โดยมีสัดส่วนระหว่างสสเขตกับสสปาร์ตี้ลิสต์ที่ 300 ต่อ 100 แต่พอนักการเมืองมาเห็นตัวเลขเข้าก็ไม่ยอม จึงเกิดการต่อรองกันขึ้น เพราะไม่เช่นนั้นจะไม่ยอมให้ผ่าน ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของสภาผู้แทนราษฎรที่เรียกว่าสภา 500 โดยใช้สัดส่วน 400 ต่อ 100 นั่นเอง การที่ผมได้หยิบยกเอาเรื่องจำนวนสส ทั้งของต่างประเทศและของไทย มาแจงให้เห็น ก็เพียงเพื่อต้องการที่จะเตือนสติใครต่อใครที่กำลังจัดสูตรตัวเลขสส ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2550 ที่ผ่านมา รวมทั้งการร่างรัฐธรรมนูญในอนาคตด้วยว่า จำนวนสสจะมีเท่าไหร่นั้น ต้องไม่เกินฐานะและขนาดของประเทศ รวมทั้ง ต้องคำนึงถึงภาระของประชาชนด้วย ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าจำนวนสส ต้องไม่เกินฐานะและขนาดของประเทศ ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ